ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้า ปกกระหม่อม เนื่องในอภิลักขิตสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ข้าพระพุทธเจ้า พลโทอานุภาพ สิริมณฑล เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก ในนามข้าราชการกรมกิจการพลเรือนทหารบกและครอบครัว ล้วนมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ นานับประการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่อาณาประชาราษฎร์ พระราชทานโครงการพระราชดำริ ครอบคลุมหลายสาขา เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเกิดการเรียนรู้ พัฒนา พึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน ทั้งธำรงรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ สร้างเป็นอาชีพอันมั่นคง แก่อาณาประชาราษฎร์ผู้ทุกข์ยาก ทรงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อประโยชน์แก่แผ่น Danthai และมวลมนุษยชาติ พระปรีชาสามารถและน้ำพระราชฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาอาทร ล้วนเป็นที่ประจักษ์แก่ผองพสกนิกร ต่างแซ่ซ้องสรรเสริญไปทั่วทิศานุทิศ เลื่องลือไกลในสากล พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จารึกแนบแน่นอยู่ในดวงใจอาณาประชาราษฎร์และปวงข้าพระพุทธเจ้าตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดอภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญด้วยพิพิธพรชัย พระเกียรติคุณเกริกไกรแผ่ไพศาล พระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของพสกนิกรชาวไทย และปวงข้าพระพุทธเจ้า ตราบกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ